สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับ งานหลอดนะครับผมหลอดวาล์วครับ อันนี้ก็กลึงหลอดวาล์วให้ลูกค้านะครับผม ฝานะครับที่ร้านนะครับ หลอดวาล์วกลึงเองทำเองหมดเลยนะครับผม บ่าวาล์วกลึงเองนะครับ แล้วก็วาล์วสั่งตัดเองด้วยนะครับ ผมเอามาตัดเองครับ อันนี้เป็นบ่าวาล์วนะครับ มีทุกขนาดทุกไซส์เลยคาบูหัวฉีดแก๊สไนโต E85 นะครับ ยันมาคูโบต้าเลยครับ ก็รับทำหมดนะครับ ฝาสูบ รถเรือนะครับ ผมก็ถ้าแบบผมจับได้ก็จัดให้ได้หมดนะครับ อันนี้เป็นบ่าแข็งแบบพิเศษเลยครับ สั่งลงหล่อแบบพิเศษเลยนะครับผม แล้วก็เรื่องของบ่า แก๊สนะครับ พวกที่ใช้แก๊สนะครับ ก็รับนะครับ ก็ งานหลอดวาล์วครับ ก็เป็นทองเหลืองอย่างดีนะครับนี่ครับ วัตถุดิบขึ้นเองหมดเลยนะครับ มันก็จะ ใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าคนอื่น ฝาละประมาณ 15 นาทีนะครับ นานกว่า นะครับ แต่ว่า เมื่อใช้งานแล้วนะครับ จะได้ความคุ้มค่าและคงทนนะครับผม อย่างฝานี้ก็เหลือขุดเบ้าในก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ หลอดนะครับ หลอดบ่านะครับทำเองหมดเลยนะครับ วาล์วก็กลึงเองตัดเองนะครับ ผมตัวนี้ก็เตรียมขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นไปเยอะแล้วนะครับ ผมนี่รอใส่บ่าแล้วก็เจียบ่านะครับ ใครสนใจแบบ บูทเยื้องก็มีนะครับนี่ครับ อันนี้แบบทำบูทเยื้องนะครับ สั่งได้นะครับ น้ำยากันคายใส่บ่าใส่หลอดก็สั่งได้นะครับ อันนี้ใช้ประมาณไม่เกิน1 เดือนก็หมดแล้วครับผม เดือนนึงก็ใช้ 10-20 ขวดนะครับ ในการหยอดนะครับ ตัวนี้ก็รอขึ้นนะครับผม ทีนี้มาดูข้อเหวี่ยงกันครับผม ส่งงานข้อเหวี่ยงลูกค้า นะครับลืมเปิดให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน ว่าศูนย์นะครับ ยึดข้างเดียวบนเครื่องกลึงนะครับ มันก็ นิ่งนะครับผม ตัวนี้ก็ยืดถาวรนะครับ วันนี้ก็ถาวรก้านเดิม นะครับผม ตอนนี้งาน ห่วงก็ห่วงเหล็กแข็งนะครับผม อัดนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนอัดขึ้น800ถึง 1,000นะครับผม ความแน่นนะครับของเดิมอยู่ที่500ถึง600นะครับ ตัวนี้ก็นะครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับการ2จังหวะทำน้ำมันขึ้น เครื่องขึ้นทางเดิมนะครับผมนี่ ยังปาดไม่หมดนะครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับผม ก็ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูศูนย์กันนะครับผม ศูนย์ข้อเหวี่ยงนะครับ ซ้ายขวานะครับผมก่อนส่งงานให้ลูกค้านะครับ ถ่ายให้ดูทุกท่านเลยนะครับ ถ้าผมส่งไปนะครับ ลังไม่แตกเทปไม่เปิดฉีก นะครับลังไม่ระเบิดออกมานะครับ ไม่มีคดครับผมไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งมาตั้งใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าส่งไปแล้วลังฉีกลังระเบิดเลย นะปลายนี่บี้ฉีกเลยนะเอามาตั้งใหม่แค่นั้นแหละ นะครับผมตั้งให้นิ่งๆทุกตัวนะครับแต่บางที่ขนส่ง เนี่ยมันหนักเกือบ 2-3 กิโลมันลำเลียงสายพานครับความสูงสายพานก็ ประมาณตึกชั้นหนึ่งนะครับมันเอาของลำเลียงขึ้นไปที่คัดแยกนะครับผมบริษัทขนส่งอ่ะ พอหล่นสายพานมั่งหลุดรางมั่งก็หล่นตุ๊บมานะครับผม <laughs> ดุ้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็นะครับผมนี่ เช็คศูนย์ให้นะครับนี่ครับ ก็นะครับอยู่ประมาณขีดหน่อยๆ นะครับผม สั่นๆนิดๆนะครับ เพราะว่านะครับ ที่ตั้งข้อเหวี่ยงผมมันก็ เข็มมันค่อนข้างดีเลยนะครับผมเนี่ยครับ นี่ก็หน้าปัดนะครับ เคยเคาะข้อเหวี่ยงนะครับนี่ครับ หน้าปัดนะครับแตกไปแล้วนะครับผม ที่เคาะนะครับหักไปเลยนะครับบางตัวมันแน่นนะครับเนี่ย เห็นไหมอลูมิเนียมนะครับขาดท่อนเลยผมเคาะทองเหลืองนี่ก็ใกล้จะขาดแล้วนะครับเหลือทองแดงนะครับไว้เก็บงานนิดหน่อยยังไม่ขาดนะครับ ตัวนี้นะครับ เกนะครับนี่ครับถูกนิดนึงก็กระดิกแล้วยังไม่ได้หมุนเลยเห็นไหม เกตัวนี้โคตรละเอียดเลยนะครับผมสั่งร้านว่าเอาละเอียดแบบ เอาโคตรของโคตรละเอียดเลยนะครับข้อเหวี่ยงมันจะได้นิ่งๆครับผม อันนี้ก็นะครับ นี่ครับเข็มจิ้มตรงเลย นะครับผม ก็เดี๋ยว หมุนให้ดูครับมือซ้ายนะครับไม่ค่อยถนัดนะครับเนี่ยครับ เกก็อยู่ประมาณเนี้ยครับ ขีดครึ่งขีดแล้วครับ เห็นไหม ก็ตัวนี้มันก็ขยื่นได้นิดหน่อยนะครับแต่ผมตั้งผมทุกวันผมรู้นะครับถ้าจับขึ้นแท่นกลึงแล้วนิ่งเป๊ะเลยเนี่ยโอ้โหใช้ได้เลยครับ ก็อยู่ประมาณขีดหนึ่งแล้วครับ เนี่ยครับ ขีดหนึ่งนะครับ นะครับนี่ก็ถือว่าตรงจัดๆเลยนะ เนี่ยตรงจัดๆเลยถ้าแบบเนี้ยนะครับผม มาดูฝั่งอันนี้บ้าง ฝั่งล้อแม่เหล็กจานไฟบ้างครับ มันก็จะอยู่ประมาณขีด2ขีดแหละนะครับเพราะว่าถ้าใครตั้งเข็มไม่กระดิกเลยได้นี่ถือว่าอัจฉริยะครับเพราะว่าเนี่ยครับแค่ถูกเบาๆนะครับเข็มมันยังกระดิกเลยเห็นไหม นะครับถูกแค่เบาๆนะครับเข็มยังไปต้อง 2-3 ขีดเลยนะครับแล้วอันเนี้ยมันหมุนนะครับมันเสียดสีอะครับ นะครับยังไงมันก็ต้องกระดิกบ้างนะครับ นี่ครับ อันนี้ครับก็ เข็มโดนนะครับผมนะครับ ก็กระดิกอยู่ประมาณนี้แหละนะครับผม ขีดครึ่งขีดอะนะมือผมก็ถือกล้องถ่ายด้วยเลยไม่ค่อยจะตรงกันใหญ่นะครับ แต่ว่าเน้นๆก็คือ ส่งงานให้ดูครับว่าลูกค้านะครับ ถ้าเกิดข้อเหวี่ยงผมส่งไปแล้ว หลังไม่ระเบิดหรือเกลียวเกลียวไม่ฉีกซ้ายขวาอยู่ในสภาพดีนะครับ ตรงแน่นอนผมรับประกันเลยนะครับ แต่ถ้าส่งแบบมีตัวแนวของลูกค้าเนี่ยเกลียวเนี่ยฉีกเลยนะครับไอ้ตรงนี้ก็บี้เลยไม่รู้ไปตอกใส่บี้หรือคนส่งโยนก็ไม่รู้นะครับ ก็ส่งกลับมาตั้งใหม่ได้ผมเคาะไม่กี่ทีก็ตรงแล้วครับข้อเหวี่ยง อันนี้ก็ทำมา15 ปีแล้วครับผมข้อเหวี่ยงนะครับ ก็จัดให้แน่นๆเน้นๆทุกตัวนะครับผมสนใจก็ส่งมาได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ